สวัสดีครับ ชิโนเรศคำมดีครับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องอีนางเอ๊ยเขยฝรั่ง White Buffalo ครับทำไมถึงเลือกกำกับ อีนางเอ๋ยเขยฝรั่งเป็นเรื่องแรกนะครับ ถ้าดูจากตัวหนังจริงๆแล้วเนี่ย หนังเรื่องนี้มันมีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์ในตัวของมันเองเลยซึ่งแตกต่างจากหนังอื่นๆพี่ปรุงแต่งน้อยมาก ในเรื่องของบทนะครับเพราะว่า บทมันมาดีอยู่แล้วคือพี่อยากเห็นภาพ ของคนอีสานจริงๆที่อยู่ณตอนนั้นซึ่งพี่ว่านี่คือเสน่ห์อีสานที่เป็นอีสานจริงๆไม่ใช่อีสานย้อนยุคไม่ใช่อีสานที่ไปข้างหน้าแต่พี่ไปถ่ายเนี่ยแล้วพี่รู้สึกว่าพี่สนใจเรื่องนี้เพราะว่ามันคืออีสานที่เป็นอีสานจริงๆจากตรงเนี้ย มันก็มีเพิ่มอีกจุดหนึ่งคือ การที่มีฝรั่งเข้ามาเนี่ย แสดงว่าฝรั่งพวกนี้ ต้องเห็นเสน่ห์อะไร ในอีสาน อีสานมันมีเสน่ห์ในตัวของมันเอง ไม่ว่าจะเรื่องของคนเรื่องของพื้นที่นิสัยใจคอหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ครับ พี่อยากที่จะถ่ายทอดมันออกมานะครับอีนางเอ๋ยเขยฝรั่งเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับไอ้หนุ่มคนหนึ่งชื่อมาร์คนะครับเป็นพระเอกของเรื่องนี้แหละ คือมีความใฝ่ฝันว่า อยากจะเรียนหนังสือจบปริญญาตรีแล้วกลับมาพัฒนาหมู่บ้านนะครับก็ได้เข้ามีโอกาสเข้ามาเรียนในกรุงเทพแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาได้รับจดหมายมาฉบับหนึ่งว่า เพื่อนเขาตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่ด้วยกันที่บ้านนอกเนี่ย กำลังจะแต่งงาน นะครับเชิญเขากลับมางานแต่งงานที่หมู่บ้านมาร์ค เห็นความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านหลังจากที่เขาจากไปมัน7 ปี 6-7 ปีเนี่ยแล้วเขารู้สึกสะดุดที่สุดเนี่ยก็คือมีฝรั่ง เข้ามาเต็มในหมู่บ้านเขาเลยและที่สำคัญเลยเนี่ย แววดาว ผู้หญิงที่มาร์คเคยชอบแต่เด็กๆเนี่ยก็มีฝรั่งมาชอบด้วยทำให้มาร์ครู้สึกว่าอย่างนี้มันไม่ได้ละแม้แต่สิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเขาอะ แววดาวซึ่งเขาชอบมาเนี่ยกำลังจะถูกฝรั่ง ดึงมาเป็นแฟนเหมือนกัน มาร์คก็เลยคิดหาวิธีว่าเขาจะทำยังไง เพื่อจะดึงเพื่อจะกอบกู้อะใช้คำว่ากอบกู้หรือดึงอะไรตรงนี้กลับมาสู่หมู่บ้านเขา บทภาพยนตร์เรื่องอีนางเอ๋ยเขยฝรั่งนะครับ ได้รับรางวัลบทภาพยนตร์ Best Script ของโครงการ Thailand Script Project นะครับซึ่งพี่อุ๋ยนนทรีกับพี่ต้อมเป็นเอกนะครับเป็นคนดูแลโปรเจกต์โครงการนี้อยู่นะครับก็ผ่านการคัดเลือกจากพี่อุ๋ยพี่ต้อมเนี่ย จาก900เรื่อง อ่านปุ๊บเนี่ยจะรู้เลยว่า สนุก มากเพราะว่า อีสานเนี่ยอย่างที่บอกคนอีสานเป็นคนที่มีพื้นฐานสนุกอยู่แล้ว และบทเนี่ยมันเขียนโดยคนอีสานจริงๆนะครับมีบ้านอยู่ที่อีสานจริงๆ นะครับมันก็เลยสนุก ภาษาที่ใช้ก็เป็นภาษาอีสานจริงๆอย่างพี่ทำเรื่องนี้พี่ก็พยายามจะคงตรงนี้ไว้อยู่คงเสน่ห์ของภาษาอีสานจริงๆไว้อยู่ตัวละครเอกของเรื่อง ผมมาร์กก่อนเลยมาร์กนะครับ character ที่ผมเห็นภาพแรกเลยเนี่ย พอผมได้ดู location แล้วเห็นทุ่งข้าวเนี่ยผมนึกถึงหนุ่มไทยคนหนึ่ง ไทยจ๋าๆเลยเราก็ใช้เวลา casting แล้วก็สอบหานักแสดงอยู่ประมาณหนึ่งเพราะมาร์กเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของคนยุคปัจจุบัน ผมก็เลยอยากได้ที่แบบว่า เป็นไทยๆมีความเป็นไทยค่อนข้างสูงทั้งบุคลิกลักษณะและทั้งรูปร่างหน้าตาด้วยสุดท้ายก็ไปได้รอนนะครับน้องรอน AF แล้วรอนเนี่ย มีความซื่อๆอยู่ในตัว ถึงแม้เขาดูเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับแต่ว่า พอเขาอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วได้แต่งตัวใส่กางเกงขาสั้นเนี่ย เขามีความซื่อๆมีอะไรอยู่ในตัวอยู่ตรงนี้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือแววดาวนะครับซึ่งเล่นโดยเปรี้ยวนะครับน้องเปรี้ยว AF เราเนี่ยครับ character แววดาวที่มองไว้นะครับก็เป็น เด็กอีสานเลยครับแก่นแก้วสดใสร่าเริงนะครับมองโลกเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะครับแล้วก็มีความเป็นตัวตนของคนอีสานค่อนข้างจะสูงอยู่ในตัวเองนะครับถึงแม้ว่าภาพภายนอกเนี่ย เราสื่อออกมาให้ดูเหมือนเด็กยุคใหม่ สมัยใหม่นะครับเราก็ทำ casting กันอยู่ประมาณนึงนะครับใช้เวลาอยู่ประมาณนึงเหมือนกันสุดท้ายเนี่ย ผมก็ได้เปรี้ยวนะครับน้องเปรี้ยว AF นี่มาซึ่งตรงกับที่ผมอยากได้เลยนะครับ มีความเป็นตัวของตัวเองแก่นแก้วสดใสและก็ร่าเริงคือนอกจากเราจะได้เห็นบทกุ๊กกิ๊กจีบกันเหมือนของหนุ่มสาวยุคใหม่ของเปรี้ยวกับรอนที่อยู่บนหลังควายหรือกระโดดน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนของสองคนนี้ ยังมี part ของดราม่า part ของการใช้อารมณ์ของตัวละครของนักแสดงตรงนี้อยู่พอพี่อธิบายอะไรไป อธิบาย background ว่าฉากนี้เนี่ย เป็นประมาณไหนอยากให้เขาร้องไห้อยากอันนี้มายังไงทำไมเขาถึงต้องร้องไห้ประมาณไหน เขาจะปรับจากตรงเนี้ยเอาไปใช้ในความเป็นตัวเขาเอาไปใช้ในความเป็นแววดาวเอาไปใช้ในความเป็นมาร์คและถ่ายทอดออกมาเนี่ยได้ ซึ่งไม่เยอะเกินแล้วก็ไม่น้อยเกินไปด้วย คือตรงตามที่พี่อยากได้อะไรเงี้ยครับ สำหรับอีกคู่หนึ่ง ในหนังที่มีความสำคัญเพราะว่าเป็นตัวแทนของ อีสานจริงๆเลยนะครับเป็นตัวแทนคนอีสานในเรื่องจริงเลยก็คือทิสุบัน แสดงโดยพี่เหลือเฟือนะครับมุกจกกับพี่เปิ้ลชมัยพรซึ่งเล่นเป็นบัวผันทั้งคู่เล่นเป็นแฟนกันเล่นเป็นผัวเมียกันผัวเมียอีสานปกติเลยเราจะเห็น character ของพี่เหลือของเรื่องนี้ที่เล่นเป็นทิสุบันเนี่ยแปลก ฉีกออกไปจากที่เราเคยเห็นพี่เหลือเฟือเล่นทั้งในหนังเรื่องอื่นเล่นละครเลือกพี่เหลือเฟือตอนแรกเนี่ยคือตั้งใจเลยว่าเราอยากได้นักแสดงอีสานหนึ่งคน นะครับที่มีความสามารถ แล้วก็ สามารถจะพลิกบท character ของตัวเอง จากตรงนี้ได้เพื่อให้เกิดความสนใจในหนัง ผมก็ไปเล็งไปที่พี่เหลือเฟือเพราะผมเห็นว่าพี่เหลือเฟือเนี่ย มันมีมุมที่เป็นดราม่าอยู่ในตัวเขาเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้แสดงออกมา ในภาพยนตร์เรื่องต่างๆหรือในละครเรื่องต่างๆนะครับส่วนพี่เปิ้ลเนี่ย บทของบัวผันเนี่ย ก็จะสนุกสนานโดยตัวพี่เปิ้ลเองแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่สนุก แล้วก็น่ารักอยู่แล้วนะครับพอดีมีตัวละครรายรอบอีกประมาณ 3-4 ตัวเนี่ย ซึ่งเป็นอีสานจริงๆแล้วพี่เปิ้ลก็เป็นอีสานจริงๆอยู่แล้วทำให้เวลาเล่นเนี่ย โยนรับ ส่งมุกกัน โอ้โห ปื๊ดปื๊ดปื๊ดไหลลื่นหมดเลย เราจะได้เห็นรอนเปรี้ยวนะครับในฉากกุ๊กกิ๊ก อย่างเช่นฉาก เล่นน้ำด้วยกัน กระโดดน้ำด้วยกัน แล้วเป็นฉากไคลแม็กซ์ที่พระเอก เหมือนจะสารภาพรักกับนางเอกโดยอ้อมๆนะครับในน้ำและนางเอกก็เขินๆนะครับ ความสนุกหรือว่าอุปสรรคอยู่ตรงนี้ว่า ตอนเราไปถ่ายกันเนี่ยเป็นหน้าหนาว เปรี้ยวกับรอนเนี่ยต้องแช่น้ำประมาณฉากนี้ประมาณ2 ชั่วโมงกว่า แล้วที่มากกว่านั้นคือน้ำลึกมาก ทั้งคู่พอลงน้ำปุ๊บเนี่ย พระเอกสารภาพรักกับนางเอก แล้วมีการดึงนางเอกเนี่ยเข้ามาใกล้ๆนะครับ เหมือนหน้าจะชนกันหน้าอยู่ละนะครับ จมูกชนจมูกเลยอะแล้วก็เหมือนกับแอบกระซิบ บอกว่าฉันน่ะรักเธอนะ ฉันน่ะชอบเธอนะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องอีนางเอ๊ยเขยฝรั่งนะครับ เป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่า comedy นะครับ หลากรสอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ที่ทีมงานและก็นักแสดงทุกคนตั้งใจที่จะผลิตภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมา ขอฝากไว้ด้วยนะครับ 12 พฤษภาคมครับ